พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง ผู้ต้องโทษปรับไม่ชำระค่าปรับ อาจจะถูกยึดทรัพย์สิน หรือถูกกักขังแทนค่าปรับครับ ในเรื่องนี้นะครับเป็นกรณีที่ผู้ต้องโทษปรับและไม่ชำระค่าปรับภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ศาลพิพากษา ผู้นั้นจะต้องถูกยึดทรัพย์สิน หรืออายัดสิทธิเรียกร้องในทรัพย์สินเพื่อใช้ค่าปรับ หรือจะต้องถูกกักขังแทนค่าปรับ แต่ถ้าศาลมีเหตุสงสัยว่าผู้นั้นจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ชำระค่าปรับ ศาลมีอำนาจที่จะสั่งเรียกประกัน หรือจะสั่งให้กักขังผู้นั้นแทนค่าปรับไปก่อนก็ได้ครับ การกักขังนั้นนะครับ เป็นการให้กักตัวไว้ในสถานที่กักขังที่กำหนดไว้ที่ไม่ใช่เรือนจำ สถานีตำรวจ หรือสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวน ซึ่งบางกรณีนั้น ถ้าศาลเห็นเป็นการสมควร ศาลจะสั่งในคำพิพากษาให้กักขังผู้กระทำความผิดไว้ในที่อาศัยของผู้นั้นเอง หรือของผู้อื่นที่ยินยอมรับผู้นั้นไว้ หรือสถานที่อื่นที่อาจกักขังได้ เพื่อให้เหมาะสมกับประเภทหรือสภาพของผู้ถูกกักขังก็ได้ครับ และในกรณีที่ผู้ต้องโทษกักขังที่ศาลสั่งให้กักขังไว้ในที่อาศัยของผู้นั้นเอง หรือของผู้อื่นที่ยินยอมรับผู้นั้นไว้ หรือสถานที่อื่นที่อาจกักขังได้ ตามมาตรา 24 วรรค 2 นั้น จะไม่นำมาใช้บังคับแก่การกักขังแทนค่าปรับครับ ในเรื่องนี้นะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 24 วรรค 1 วรรค 2 และมาตรา 29 วรรค 1 วรรค 2 ครับ มาตรา 24 วรรค 1 บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดต้องโทษกักขัง ให้กักตัวไว้ในสถานที่กักขังซึ่งกำหนดไว้อันมิใช่เรือนจำ สถานีตำรวจ หรือสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวน มาตรา 24 วรรค 2 บัญญัติไว้ว่า ถ้าศาลเห็นเป็นการสมควรจะสั่งในคำพิพากษาให้กักขังผู้กระทำความผิดไว้ในที่อาศัยของผู้นั้นเอง หรือของผู้อื่นที่ยินยอมรับผู้นั้นไว้ หรือสถานที่อื่นที่อาจกักขังได้ เพื่อให้เหมาะสมกับประเภทหรือสภาพของผู้ถูกกักขังก็ได้ มาตรา 29 วรรค 1 บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดต้องโทษปรับและไม่ชำระค่าปรับภายใน 30 วันนับแต่วันที่ศาลพิพากษา ผู้นั้นจะต้องถูกยึดทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิเรียกร้องในทรัพย์สิน เพื่อใช้ค่าปรับหรือมิฉะนั้น จะต้องถูกกักขังแทนค่าปรับ แต่ถ้าศาลเห็นเหตุอันควรสงสัยว่าผู้นั้นจะหลีกเลี่ยง ไม่ชำระค่าปรับ ศาลจะสั่งเรียกประกันหรือจะสั่งให้กักขังผู้นั้นแทนค่าปรับไปพลางก่อนก็ได้ มาตรา 29 วรรค 2 บัญญัติไว้ว่า ความในวรรค 2 ของมาตรา 24 มิให้นำมาใช้บังคับแก่การกักขังแทนค่าปรับ หลักในเรื่องของ การต้องโทษปรับไม่ชำระค่าปรับ อาจจะถูกยึดทรัพย์สินหรือถูกกักขังแทนค่าปรับจะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ